สวัสดีครับ
เจฟครับวันนี้มาเป็นแฟน
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ใช่มาจากอีสานด้วย
เออ
Brand Ambassador
เออ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเป็นเรียกว่าแบรนด์ที่ทำงานมาด้วยกันยาวนานมาก แล้วก็เป็นแบบเอ่อเป็นพี่พี่ แอล จี แบบทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้เราได้มา represent ในเรื่องของอ่า PuriCare ซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับตอนนี้โคตรๆเลยเออ
จำเป็นในปีนี้จำเป็น
เป็นเหมาะกับตอนนี้มากๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบสัญญาณเตือนมาแบบบ่อยมากว่าเออแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า มันแรงขึ้นทุกทีทุกทีอะไรเงี้ยบางวันนี่คือแบบต้อง work from home เลยหรือว่าหนาจนแบบเห็นในอากาศได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมยิ่งผมเนี่ยเป็นนักร้องต้องใช้ปอดบ่อยๆก็คือต้องแบบ มีเลยอ่ะเออ
แต่ แอล จี เขาแคร์ทุกคน
ใช่ ใครไม่แคร์ แอล จีแคร์
เออใช่
ครับผม
เห็นว่ามีสำหรับน้องแมวด้วย
ว่าคุณแมวคุณหมาได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้
ใช่ก็จะมีตัวที่เป็นแบบว่า AeroCat ซึ่งมันจะเป็นแบบว่านี่
อ่า
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น cover แมวด้วย ซึ่งน้องแมวจะชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วที่มันปีนป่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยคือจะปรับให้อุ่นได้ด้วย ให้น้องแมวนอนแบบอุ่นๆได้ด้วย ก็คือกำจัดเรื่องขนเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราด้วย
อืม
แล้วก็น้องแมวด้วยในวางไว้ในห้องน้องแมวได้ด้วย
เรียกว่าเทคโนโลยีของ แอล จี นี่คือล้ำมาก
ใช่ แล้วก็ปลอดภัยน้องแมวด้วยมันจะไม่มีมุมที่จะเข้าไปได้
เรียกว่าตอบโจทย์เรียกว่าตอบโจทย์เจฟได้ไหมเพราะว่าเราก็เป็นทาสคุณสัตว์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยอะผมอะคุณสัตว์
คุณสัตว์คุณสัตว์ คุณแมว
คุณแมว
เอ
ไม่ไม่ใช่ไง
อ
อ๋อ
เราไปบอกไง
ครับ
แมวมันแล้วแมวไปทอดตรงไหนวะผมเข้าใจ
ถ้าสมมติว่ามีเครื่องนี้มันจะดี
อย่าทะเลาะกัน
ถ้ามีเครื่องนี้ในบ้านมันจะดี
อ๋อผมว่าคือหนึ่งคือมันจะเป็นแบบที่ที่น้องแบบว่าได้นอนพักผ่อนจริงๆก็แบบที่สองคือกำจัดเรื่องขนด้วย ที่มันจะลอยอยู่ตามอากาศอะไรเงี้ยเขาก็จะดูดเข้าไปด้วย
เออ
ซึ่งนี่สำคัญมากสำหรับใครที่เลี้ยงแมวจะรู้เลยว่าแบบห้องนั่งเล่นโซฟาอะไรก็แล้วแต่เต็มไปด้วยแบบขนอะไรเงี้ย
เออนี่แหละนี่แหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมาก แล้วก็สามคือเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เราอยู่ในสถานที่ปิดเพราะฉะนั้นเราต้องมีเหมือนเครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างดีนิดนึงที่มันจะแบบ ช่วยจัดการเรื่องนี้ไปให้ได้ใช่
ยัง
ดีไซน์ก็
ใช่
มากเต็มของตกแต่งบ้านไปในตัวด้วย
ใช่ เออใช่ดูดูดูสวยด้วยนะเออดูตั้งมาแล้วดูแบบเอ้ยเออก็ดูหมายถึงพี่จะไปนอน
ไม่
เข้าไม่ได้ไง
แมวไปนอนใช่
ไม่
เพราะต้องให้แมว
อยากให้เจฟฝาก
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝาก LGPuriCare ด้วยคือเหมาะกับมันมีหลายหลายไลฟ์สไตล์มากๆคือเลือกเอาเลยแบบว่าแบบทุกคนแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือเหมาะกับอันไหนก็คือได้เลย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของปอดมากกว่าที่เราต้องแบบใส่ใจทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนต้องออกไปทำงานไงมันบางคนไม่มีทางเลือกก็คือต้องออกไปก็ ดูแลตัวเองดีๆในสถานที่ของเราแบบเลือก choice ดีๆในการที่แบบเปิดเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบอุปกรณ์ที่เสริมเรื่องสุขภาพเรื่องของ
แต่ต้นปีเลยครับฝุ่นเยอะ เราเป็นไงบ้างครับผลกระทบยังไงเราเป็นนักร้อง
ใช่ คือคันตามากผมอ่ะแบบคันตาจนแบบต้องเอาที่ล้างตามาแบบอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องซื้อที่หยอดตาเพราะว่า ผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอฝุ่นหนักๆเนี่ยไม่ไหว
แต่เราก็ยังไม่มีงานแบบเขาเกี่ยวเรา
งาน outdoor ที่จะต้องเจอฝุ่นเยอะๆ
ยังไม่ค่อยเจอใช่แต่ว่าก็จะมีถ่ายรายการบ้าง ที่แบบโอ้แบบกลางกรุงเทพอะไรเงี้ยก็มีแบบอย่างนั้นด้วยที่ช่วงนี้แบบต้องไปแบบทำหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแบบใส่ใจตรงป้องกัน
อ่าฮะ
แล้ว
บ้างก็ต้อง
เรา safety ตัวเองยังไงเดี๋ยวเวลาต้องเจอสภาวะแบบนั้นเราเป็นนักร้องด้วยส่องเสียงก็สำคัญเลย
ผมว่าหนึ่งคือบางบางอย่างอาจจะ save ไม่ได้ในจังหวะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาบ้านก็เอาน้ำเกลือล้างจมูกอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อาจมีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบใช้แบบแมสในจุดที่เราแบบ ต้องเปิดไปตอนที่เปิดจริงๆเท่านั้นเออใช่เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างที่มันปิดช่องได้แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละที่แบบสัมผัสฝุ่นโดยตรงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบบ clean ตัวเอง clean ตัวเองแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มันแบบ
ตัวเองตัวเจฟเองมีความ sensitive กับมันมากน้อยขนาดไหนหรือว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากน้อยขนาดไหน
ไม่ผมผมจะแบบไม่ไม่ถึงกับแบบว่าแบบเละเลยเลยแต่ว่าก็คือมีคันตามีตาบวมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบน้ำมูกจามอะไรเงี้ยมี
ถึงขั้นต้องกินยาไหมคะพี่เจ
กินยากินยากินยาแก้แพ้ตลอด
แต่เราก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นกินยาเพราะมันก็มีผลกระทบ
ใช่ ใช่อย่างอย่างแบบไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยเมื่อวานก็มี
จอเออ
จังหวะที่ต้องกินเหมือนกันใช่
เรื่องนี้คือไม่อยากให้คนไทยชินใช่ไหมคะกับการที่แบบ
ผมว่าชินไม่ได้มันเป็นเรื่องของสุขภาพอ่ะเออแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านมันไปเพราะพอเหมือนผมรู้สึกว่าพอมันมีกระแสมาช่วงนึงมันก็เหมือนมีการจัดการเรื่องนึงแต่ว่าผมว่าเราต้อง concern มันในทุกๆ moment ดีกว่า
อ่า
เออไม่ว่าจะเป็นใครเพราะเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่มันฆ่าเราได้
อืม
แล้วมันร้ายแรงด้วย
เออ ร้ายแรงด้วยมันเป็นบ่อกเกิดของหลายๆโรค
เออ
ถ้าปอดไม่ดีมันจะมีอีกหลายโรคเลยที่ตาม
เรามีความเห็นกับการรักโลกหรือว่าการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้าง
ผมว่ามันก็คือเราไป force ใครไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ในพื้นที่ของเราเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้
อ่า
save ตัวเองด้วยแล้วก็ save สิ่งรอบข้างด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ยถ้าใครที่เป็นคนที่ทำแบบเกี่ยวกับสวนหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มเรื่องการเผาเรื่องการอะไรด้วยใช่ก็แคร์เรื่องนี้ให้ให้มากขึ้นเพราะว่ามัน มีคนได้รับผลกระทบตรงนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าใครแบบทำเกี่ยวกับการเผาก็ลองดูวิธีที่มันแบบปลอดภัยขึ้น
ล่าสุด
ครับ
ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ครับ
เป็นกีฬามา
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเจ๊สำหรับ moment นั้น
ดีครับผมก็แบบแฟนๆคุณมาสอบไปเยอะเหมือนกันแปลกใจมาก
เออมาต่อไป
แฝงตัวไปแบบโอ้
เออ
มาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แต่ก็เป็นคือเหมือนแบบเราได้ไป
เออ
support น้องๆที่เราเห็นมาตั้งแต่แบบแรกๆอะไรเงี้ยเห็นเก่งแต่แบบเก่งเริ่มแบบเออมาถ่ายด้วยกันแล้วแบบเออแล้วก็ก็เห็นน้ำปิงที่แบบเริ่มพัฒนาขึ้นมาอะไรผมรู้สึกว่าเออน้องๆก็เต็มที่แล้วก็แบบไป
อืม มันหนาว
support น้องๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
กับการเชื้อชวนคือตกปากรับคำเลยตั้งแต่ชวน
ใช่น้องเขามาจีบครับนะ
เอาเอ้ยพี่เก่งเขามา
น้อง
เอาวิธีการจีบ
จีบแรงมาก
น้องเขาน้องๆเขามาจีบที่คอนเสิร์ต
จีบยังไง
เพื่อนคนหนึ่งใช่
อ่า
ใช่
เขาจีบเขาจีบยังไงคะ
เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไงเจฟ
พี่เจฟวันนี้ว่างไหมอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ไม่ว่าง
ได้ไหมแต่เหมือนว่าเราไม่เคยปฏิเสธใครเลยนะ
เรา ไม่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 จริงๆอ่ะมันจะมีงานหนึ่งที่ต้องแบบไปกลับแบบอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ไม่เนใช่มันมามาทันได้ใช่
แต่ก็มีความผิดพลาดบนเทคนิคบนเวที
เอ
อยู่ด้วย
อก็ของผมใช่ไหมใช่ก็คือด้วยด้วยด้วยความที่มันแบบอาจจะมีหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยด้วย backing track อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ เปิดผิดเวอร์ชันหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยแล้วตอนนี้มันยังไม่มาเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วเนี่ย
เออ
คือมันจะมีแบบท่อนลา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 แล้วมันมาตั้งแต่แบบช่วง verse เลยผมก็เลยงงว่าเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีความงงนิดนึงว่า ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ manage ไปตามนั้น
เออ
เอาตัวรอดไปตามนั้น
หลายคนชื่นชมความเป็นศิลปินของเราที่ The Show Must Go On อะไรเงี้ย
คือผมเจอบ่อยไงครับไม่รู้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับกู ใช่ใช่เรื่องนี้เกิดกับผมมากบ่อยมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคแต่มันไม่ควรเป็นเรื่องที่ควรจะชินอ่ะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรับให้ได้ ใช่ครับ
วิธีวินาทีนั้นเราตกใจไหมคะตอนที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผมมีตกใจแวบหนึ่งแต่ว่าต้องกลับมาให้เร็ว ใช่คือมันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมแบบร้องเหมือนซ้ำเนื้อเพราะว่าผมคิดผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ pre-hook หรือว่าท่อน verse หรือท่อนอะไรอยู่ผมก็เลยซ้ำอีกทีนึงว่ามันใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยเออก็เลยแบบ หยุดแป๊บนึงเพื่อรอดูอ๋อโอเคมันอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย
คือเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาตรงหน้า
ใช่ครับผมใช่
เหมือนพี่เจฟเคยพูดว่าถ้าสมมติไมค์อยู่ในมือของพี่เจฟสถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
เออยังพอไปได้ไง
เออ
คือยังยังแบบสมมุติว่าเพลงดับเพลงอะไรเงี้ยยังไปได้คือไมค์ในมือเราเนี่ยเรายื่นไปให้คนดูร้องได้ด้วยก็จะจำคำนี้ดีมา อะไรเงี้ยเราเราช่วยช่วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าคือไมค์ในมือมันเหมือนเป็น power ในมือที่เรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเรา take control ได้อะไรเงี้ยเออไม่ว่าสมมติดนตรีดับหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะมันอาจจะมีบางทีที่มันแบบเกิน beyond เราไปจริงอะไรเงี้ยก็ก็ต้องดูไปตามสถานการณ์แหละ
อืม แต่ก็ไม่ได้โทษใครที่สถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆมันก็คิดว่าทุกฝ่ายคงทำเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ามันมีเรื่องความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นครั้งหน้าคงจะต้องแบบรัดกุมเรื่องเรื่องการส่งแบบ
อืม
เรื่องการประสานงานกับทีมไปไปงาน
ไฟล์ เรื่องการทำ เช็ค recheck อะไรอย่างงี้อีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สาวก็งงว่ามันนี่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผม
เออ
ส่งไปนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเกิดขึ้นบนเวทีแล้วผมก็ไปต่ออะไรเงี้ย
กับ moment เพลงของขวัญปีใหม่
ครับ
กับสามคน
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นการพบแฟนเก่ามาเจอกับแฟนใหม่
อ๋อในเรื่องในเพลง
อ่า เอ
ในของแบบภาพของภาพยนตร์
อ ใช่วิมานหนามจริงนะอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นตัวละครแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจักรวาลมา collab กัน
ไม่มาตัวก็ว่า
อ๋อก็แล้วแต่คนแล้วแต่คน ผมมองว่าผมมา support น้องๆเฉยๆ
เออได้เห็นกระแสนี้
ใช่ ก็ก็ดูน่ารักดีครับผมทุกคนก็ดูแบบคอมเมนต์ในเชิงแบบไม่ได้ไปเชิงเชิงแบบเฮ้ยทำไมวะอะไรมันก็ดูแบบเชิงสร้างสรรค์ก็ก็ดูน่ารักดีครับ
เออ แต่เราการันตีว่าไม่แย่งไม่คิดจะแย่งใคร
อ๋อผมผมรักที่สุดคือผมรักตัวเองครับ
เออ ต้องดูแลตัวเองหรอ
เออคนคนคนที่เขา ถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่เขาเข้ามาครับ
อืม
อย่างเงี้ยเราต้องรักตัวเองก่อนที่รักคนอื่นนี่
เออ
ผมพูดไปในในมั่วไปหมดเลยตอนนี้เพื่อเป็นเกณฑ์อะไรตรงนี้ใช่
กับการที่เขาจิ้นกันแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบมีทีมน่ารักน่ารัก
เออผมว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่ในเอ่ออยู่ในขอบเขตที่ความน่ารักอะโอเคผมผมอย่างที่เคยบอกคือหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับเราก็ทำลำตามหน้าที่ของเราไปใช่ไหมถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า
เออ
แบบใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าแบบด่ากันหรือแบบทำร้ายอะไรเงี้ยก็ก็โอเคน่ารักดีครับใช่
ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงพี่เก่งว่าติดตามแต่เขาแรกๆเป็นนักแสดงตอนนี้เขาเหมือนใหม่แล้วรู้สึกภูมิใจพี่เก่งบ้าง
ภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆน้องตั้งแต่แบบเริ่มเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องมีของแต่ที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าน้องเก่งเป็นคนดีโดยราก เออเออเป็นคนที่แบบ เราคุยแล้วรู้สึกเออน้องคนนี้แบบน่ารักจังเลยไม่มีอัตราตัวตน
อ่า
แบบมีความแบบ humble เจอที่ทุกครั้งตั้งแต่วันแรกเจอเขาทุกวันนี้เจอเขาก็เขาก็เหมือนเดิมเขาน่ารักเหมือนเดิม
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเราเป็นไอดอลเขาได้นะด้านมาร้อง
อืม
เออ
เพลง
โอ้ยเขาเขาร้องดีครับร้องดีใช่แล้วอย่างน้ำปิงเองเราก็เห็นเขาได้ร้องในรายการ
ครับ
เออมาแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็นแบบเอ่อพระเอก เอ็ม วี นนท์เงี้ย
อ่า
ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็โอ้น้องก็เติบโตในสายของเขามาจนแบบมาบรรจบกันจนได้ในวันนึงอะไรเงี้ยก็ก็เก่งครับ
แต่ก็จะมี งานที่แบบคู่กันมันจะมีโอกาส
คือผมไม่จริงๆไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ก็ถ้าสมมติมีเอาที่อะไรที่เราได้ได้ร่วมกันก็ก็อยู่
อย่างงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงผมยังทำของตัวเองไม่ทันเลยครับ อยากจะบอกให้
ของเราจะอีกเมื่อไหร่
ปีปีนี้ปีนี้จะมีกี่ซิงเกิลหลังจากซิงเกิล
เราได้
จริง
ปีใหม่ไปแล้ว
ก็ตอนนี้ก็แต่งๆไว้แต่ว่าก็เดี๋ยวรอรอดูว่ายังไงเพราะว่าจริงช่วงต้นปีห้าเดือนแรกหกเดือนแรกนี่เป็นอะไรที่แบบตารางแน่นมากแล้วก็มันมีถ่ายหลายๆอย่าง ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นต้อง manage ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องเรื่องทำเพลงเรื่อง part งานแสดงเรื่อง part รายการด้วยใช่ไหม
ที่ที่ที่ตั้งใจไว้ปีนี้เราจะได้ฟังเพลงเจฟกี่ซิงเกิลสักประมาณ
คิดไม่ออกเลยฮะ
วาเลนไทน์มีไหม
เอาวาเลนไทน์ต้องมาสักเพลงแล้วนะ
วาเลนไทน์ไงปีใหม่มาแล้ว
เออปีใหม่ไป
เจฟ
เราต้องมีเพลงรักปะ
แล้ว
เออใช่นั่นเราต้องมาสักเพลงแล้ววาเลนไทน์อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วอ่าลองดูลองดูก็คิดว่าอย่างน้อยก็ยังต่ำๆก็ต้องมีสี่ไหม
เออ อ่าใช่
เออสี่ห้าอะไรเงี้ย
ใช่จริงไตรมาสละหนึ่งเพลง
เออก็อยากทำบั้มด้วยอะไรแต่ว่าอาจจะแบบใช้เวลาแป๊บนึงเพราะเพิ่งปล่อย
เออ
อี พี มา
เราไปเทศกาลไหนบ้างคะวาเลนไทน์สงกรานต์ลอยกระทง
ใช่ อ่ามันกระทงอ่า
คริสต์มาส
โอ้ยสงกรานต์นี่ต้องเป็นยังไงต้องโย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 
จบแล้ว ชอบ
แล้วแหละคนไม่เคยเห็นเลยนะ
เออใช่
ยังไม่ไป
เออยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มีไหม
เออ
อาจจะอาจจะมีก็ได้นะ
เออ
สงกรานต์เจฟซาเตอร์ต้องแบบชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เออ
ของขวัญวันสงกรานต์
เออ
อย่างแรกพี่พี่แจ๊คต้องบอกว่ามามามา
เออ
อะไรอ่ะ
เพลงไง
เออดีเจเจฟซาเตอร์นะครับผมมามา
เออประมาณนั้นแหละ
ได้ไหม
ผมนี่เป็นคนที่ให้พี่ทำอะไรผมก็ทำนะ
เออ
แต่ขออัปเดตอ่า
เป็นมีม
เด็ก Running Man เนี่ย
Running Man
Running Man ไปถึงไหนแล้วยังไงเจฟ
อ่า โอ้โหถ่ายทุก อี พี คือแบบสุดทุก อี พี เราถ่ายกันแบบสนุกมากเนี่ยเป็นเป็น อี พี ที่สนุกมากในทุกๆ อี พี ที่ถ่ายมาแล้วก็คือเกมก็ เหมือนที่เราเคยดูเลยอ่ะเออแบบแบบทุ่ม production อะไรทุกบางทีกล้องแบบเต็มไปหมดเลยก็คิดว่าสนุกแน่นอนกับสิ่งที่เกิดที่ทุกคนจะได้ดูครับ
ทุลักทุเลยังไงบ้าง
เจอ มันจะต้องเตรียมตัวเออใช่นั่นแหละความความที่แบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็คือได้เห็นแน่นอน
เออ
อืม
สภาพที่แย่ที่สุดของทุกคน
เออ
ว่า
ในสภาพที่แบบเปียก
เออ
อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ได้เห็นแน่นอน
เราต้อง save ตัวเองยังไงเจฟเพราะเรามีงานเยอะที่ต้องทำไงมันจะต้องดูแลตัวเอง
ต้อง save ตัวเองด้วยใช่ก็ต้องแบบว่ามีสติตลอดเวลาว่า เฮ้ยเดี๋ยวมีงานอื่นนะเว้ย
เออเออ
อะไรเงี้ยก็ก็ต้องแบบคุมสติตัวเองด้วยในการเล่นเกมต่างๆแต่เขา save เราด้วยแหละเขา save เรา
อืม
อะไรครับ
ใครเป็นตัวตึงมาก
ตัวตึงในรายการ
เออตัวตึงสุดในเนี่ย
บอกไม่ได้บอก spoil อ่ะ
อ่า
เออแต่ก็มีแหละคนที่ทุกคน ทุกคนรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยไม่อยาก spoil อ่ะเอาข้ามคำถามนี้เลย
เรา
โอเคครับ
จะได้ดูจะได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมเจฟ
เออผมก็ได้ได้ดูเลยวันนี้แน่นอนครับใช่เพราะว่าถ่ายไปหลาย อี พี แล้ว
โอเคครั
โอเคคร บขอบคุณครับ
บ
ส่วนนี้นึง